10 ขั้นตอนง่ายๆในการจดทะเบียนกับชาวฝรั่งเศสที่ประเทศไทย ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงรายการเอกสารของชาวไทย รายการเอกสารของชาวฝรั่งเศส แบบฟอร์มที่ชาวฝรั่งเศสจะต้องกรอก และขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ